กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีปีศาจน้อยตนหนึ่ง แอบลักลอบขึ้นไปบนสวรรค์ ทำให้เทพยดาและนางฟ้า ต่างตกใจกันเป็นอย่างมาก แต่แล้วไม่นานก็ถูกจับได้ ท่านเทพเจ้าสูงสุดจึงตัดสินลงโทษ โดยการประหารชีวิต แล้วให้ไปเกิดใหม่บนโลกมนุษย์ เป็นเพียงคนธรรมดาไม่มีอิทธิฤทธิ์ใดๆ ปีศาจน้อยได้ฟังเช่นนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก เทวดาองค์หนึ่งเห็นเช่นนั้นก็เกิดความสงสัย ทำไมปีศาจน้อยจึงต้องดีใจที่ได้เกิดบนโลกมนุษย์ด้วย จึงได้ทำการเฝ้ามองชีวิตของปีศาจน้อยตั้งแต่แรกคลอด แล้วเขาก็พบว่าชีวิตของปีศาจน้อย ช่างมีสีสันยิ่งนัก มีอะไรมากมายที่บนสวรรค์นั้นไม่มี และแล้ววันหนึ่ง เทวดาก็เกิดกิเลส อยากลงไปสนุกบนโลกมนุษย์บ้าง แต่การจะลงไปเฉยๆนั้น ก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย เพราะหากเข้าไปในครรภ์ของมารดาแล้ว ความทรงจำจะถูกลบสิ้น ว่าแล้วก่อนลงไปเกิด เทวดาก็ได้ไปหาเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ได้โปรดเถิดท่าน เมื่อข้าลงไปเกิดบนโลกมนุษย์แล้ว ท่านช่วยสนับสนุนข้า และให้พรวิเศษแก่ข้า เพื่อที่ข้าจะได้ทำสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จด้วยเถิด เทพแห่งความสำเร็จได้ฟังก็ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ แต่ก็คิดว่า ชีวิตบนโลกมนุษย์นั้น เกิดขึ้นแค่พริบตาเดียวเท่านั้น ดังนั้นหากเทพเจ้าอยากจะลงไปเที่ยวเล่น ก็คงไม่เป็นไร จึงได้รับปากไปว่าจะคอยช่วย เทวดาได้ฟังก็ดีใจเป็นอย่างมาก และเนื่องจากเขาเป็นเทวดาบนสวรรค์ มีบุญบารมีมหาศาล เมื่อลงไปเกิด จึงมีสิทธิ์ในการเลือกเกิดได้ดั่งใจ เทวดาเลือกเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย และยังประทานพรให้ตัวเอง เกิดมารูปโฉมงดงาม และสุขภาพแข็งแรงดีอีกด้วย หลังจากเทวดาลงไปเกิดแล้ว เขาก็ได้นามว่าสัญชัย สัญชัยคือชายหนุ่มรูปงาม ที่เก่งกาจไปซะทุกด้าน แถมยังเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย จึงทำให้เขาเป็นชายหนุ่มที่เนื้อหอมแบบสุดๆ สัญชัยสนุกกับการใช้ชีวิตในทุกวัน และด้วยเพราะว่าเขามีมากเกินไป สัญชัยจึงมองไม่เห็นค่าของสิ่งใดที่เขามี เขาเริ่มคบหากับอันธพาล แล้วทำเรื่องแย่ๆมากขึ้นทุกที เอาแต่กินดื่มสูบและมั่วสุมกับเหล่านารีมากหน้าหลายตา งานการก็ไม่ยอมทำ เพราะพ่อที่เป็นเศรษฐี ก็มีทรัพย์สมบัติให้เขามากมายแล้ว และแล้ววันเวลาก็ผ่านไป พริบตาเดียวสัญชัยก็เข้าสู่วัยกลางคนเสียแล้ว บัดนี้พ่อและแม่ของเขา ก็ได้ตายจากเขาไปแล้ว สัญชัยยืนอยู่ในบ้านหลังใหญ่ อันเคว้งคว้าง ไม่นานทรัพย์สมบัติที่เขามีก็โดนเพื่อนๆโกงไปจนหมด แล้วเขาก็ล้มป่วยเป็นโรคร้าย จนถึงแก่ความตายในที่สุด เมื่อตายไปแล้วความทรงจำก็ฟื้นคืน บัดนี้เทวดาสัญชัยจดจำทุกสิ่งได้จนหมด เขารีบตรงดิ่งไปหาเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ แต่ประตูสวรรค์กลับไม่ยอมเปิดให้เขาเข้าไป และแล้วเทพเจ้าแห่งความสำเร็จก็ได้มาหาเขาด้วยตนเอง เทวดาสัญชัยจึงโวยวาย นี่มันอะไรกัน ชีวิตของข้านั้นมีความสุขเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น อีกครึ่งชีวิตที่เหลือ ทำไมต้องพบเจอแต่ความทุกข์ทรมานเช่นนี้ด้วย ท่านทำอะไรลงไปกันแน่ เทพแห่งความสำเร็จทำหน้าเศร้า ก่อนที่จะพูดว่า ท่านต่างหากที่ทำอะไรลงไปกันแน่ ท่านไม่รู้หรือว่าทุกภพนั้น ใช้กฎธรรมชาติเดียวกัน ท่านลงไปเกิดบนโลกมนุษย์ด้วยบุญวาสนาที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่ว่าบุญวาสนาจะมากเพียงใด หากท่านใช้มันไป ยังไงมันก็ต้องหมด ท่านเกิดมาพร้อมกับเงินทองของพ่อแม่ แต่หากท่านไม่หาเพิ่ม เอาแต่ใช้ ยังไงมันก็ต้องหมด ท่านเกิดมาพร้อมกับรูปโฉมที่งดงาม และสุขภาพที่ดี แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ท่านก็จะแก่ตัวลง ความหล่อนั้นก็มิอาจยืนยงตลอดกาล แล้วถ้าไม่ดูแลสุขภาพให้ดี สุดท้ายท่านก็จะอ่อนแอ และล้มป่วยในที่สุด ท่านเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์มากล้น แต่หากท่านไม่นำมันมาใช้ ก็อับจนที่ข้าจะช่วยอะไรท่านได้ เทวดาสัญชัยได้ฟังก็สำนึกผิดอยู่ในใจ แต่ก็พูดไปว่า แต่ยังไงท่านก็เคยสัญญากับข้าว่า จะสนับสนุนข้า ให้ตัวข้านั้นประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ต้องการ แล้วทำไมท่านถึงไม่ทำ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จจึงกล่าวว่า มีหรือข้าจะไม่ช่วยท่าน ท่านลองคิดให้ดีสิ เมื่อท่านอยากคบเพื่อนอันธพาล ทำตัวเสเพล ข้าก็ทำให้ชีวิตของท่าน เสเพลดั่งใจท่าน เมื่อท่านอยากสุขสมกับเหล่านารี แทนที่จะแต่งงานมีรักเดียว ข้าก็ไม่เคยคิดเหนี่ยวรั้งท่านไว้ เมื่อท่านต้องการอยากจะใช้สมบัติของพ่อแม่เฉยๆ โดยไม่คิดจะหาเพิ่ม ข้าก็ไม่คิดจะมอบโอกาสของคนสำเร็จ ให้ท่านได้ไขว้เขว ตัวท่านนั้นมีโอกาสทั้งชีวิต ที่จะทำบุญทำความดี แต่ทว่า แม้ในยามมีหรือว่ายามยาก ท่านกลับไม่เคยยอมทำสิ่งเหล่านั้นเลย บัดนี้บุญบารมีของท่านหมดแล้ว ประตูสวรรค์จะไม่เปิดให้ท่านอีก เทวดาสัญชัยได้ฟังก็ได้แต่คุกเข่าร้องไห้ ก่อนที่จะถูกนำตัวกลับไปชดใช้กรรม วนเวียนอยู่ในวัฏจักรสงสารต่อไป